สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนตัวคอคนกันนั่นเอง คอคนออกเสียงคอ เด็กๆพูดตาม Kru. Nueng นะ คอคนออกเสียงคอ ค่ะ คอคนจะเขียนคล้ายกับคอควายเลย แต่ว่าคอคนหัวมันจะทำไมลูก หัวมันจะแตกนั่นเอง เดี๋ยวไปดูวิธีการเขียนกันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากยิ้มไปข้างหลังตรงกลางเลยนะลูก ยิ้มไปข้างหลัง วงกลม เฉียงออก ขึ้นตรง หลังคาหยักเข้าภูเขาลูกที่หนึ่ง หยักออกภูเขาลูกที่สอง แล้วก็ลงมาตรงๆ เป็นคอคน อีกหนึ่งรอบนะคะ ยิ้มไปข้างหลัง วงกลม เฉียงออก ขึ้นตรง ภูเขาลูกที่หนึ่งหยักเข้า ภูเขาลูกที่สองหยักออก ลงมาตรงๆ แบบนี้เป็นตัวคอคนแล้ว อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ยิ้มไปข้างหลัง วงกลม เฉียงออก ขึ้นตรง หยักเข้าภูเขาลูกที่หนึ่ง หยักออกภูเขาลูกที่สอง ลงมาตรงๆเลย เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกเขียนนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ